ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาสวยกว่ามื้อวานนี่จักหน่อยหนึ่ง วานลงมาโมงครึ่ง มายามมองที่หลักไว้นำ มื้อนี้ลงมาประมาณ 2 โมงครึ่ง ก็มาพ้อปลาบ่อนอยู่บริเวณนะครับ บ่อนแจ๊บๆ แจ๊บๆ นะครับ ทางหลังก็บ่อน ทางพี้ก็บ่อน แต่ว่าปลาบ่เข้าหมู่ใหญ่ เป็นปลาหมู่น้อยๆ ครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวสิหว่านเบิ่ง บริเวณไหนที่มันบ่อนหลายโตเนี่ยก็จั่งสิหว่าน บ่อนทางหลังพี้ก็มี ใช้วิธีหาวพี่น้อง ปลาบ่หลาย สี่ห้าตัวพี่น้อง ทันพอโตบ่น้อพี่น้องเอ้ย ปลาบ่อนบ่หลาย ใช้วิธีการหาวพี่น้อง ปลาบ่หลายบ่ต้องลง ถ้าของจะลงปลดแหซื่อ โอ้ นกปากห่าง หากินหอย แบบที่ปลายพวกกันเหลือง ที่ปลายกันเหลือง นกปากห่าง หางปอกแป๊ก ทองนี่ ทองแหนนอิงติ่ง ไม้ฝังดินครับ ไม้ฝังดินทราย หลุดอะ เป็นแค่ไม้ฝังดินซื่อๆ พี่น้อง มีปลาบ่คือมิดจีดี โอ้ พอได้ปิ้งอยู่พี่น้อง บ่อนสี่ห้าโต พอได้ปิ้งอยู่ข้าวเช้า บ่ทันได้กินข้าวเช้าครับ เอาข้าวมาซื่อๆ กับแจ่ว เดี๋ยวประมาณจัก 2-3 บาทก็สิขึ้นไปกินข้าวก่อน ลงมาจอบมาซ้อมกันใหม่พี่น้อง วานก็ได้มองสามสี่วาน ก็ได้แน่อยู่พี่น้อง ประมาณ 3-4 โล ปลากุลามแน่ ปลาสร้อยนำ ปลาสะกางแน่ ปลาบักมุงนำ แต่ว่าคันหว่านแหส่วนมากก็สิเป็นปลาสะกางแน่น้อยหนึ่ง หลักๆ ก็คือปลาสร้อย บาทแรกแหกหมานได้ปิ้งหนึ่งแล้วพี่น้อง แต่ว่ากินผู้เดียวบ่เบิดหรอก สามตัวนี่กินบ่เบิดแล้ว แต่สิหว่านจัก 2-3 บาท เพื่อลูกแมวนำ ได้ตึกแหมื้อนี้ ประมาณ 10 โลพี่น้อง บ่ทันได้ใส่น้ำแข็ง อัดน้ำแข็ง เอามาขังไว้ซะก่อน ครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็แดดเป็นแดดพี่น้อง จนบ่สามารถสิถ่ายได้นะ แดดพอบ่ายๆ มาเนี่ยก็ลมบาดนี้ ลมเป็นลม เข้าเมือน้ำแข็งพี่น้อง สิมาอัดเอาปลาเข้าเมือ พอถ้าเราปล่อยมันตาย หรือขังไว้ในโตมันสิแดง โตแดงโตแข็งแล้วก็ผู้ซื้อเขาก็บ่อยากซื้อพี่น้อง ต้องอัดน้ำแข็งอย่างเดียว ขังบ่ได้ ผมก็เมือเอาน้ำแข็งมาพี่น้อง พอน้ำแข็งเขามาส่งสวย สองซุมื้อเขามาตั้งแต่ 6 โมงกว่าๆ มื้อเช้าจั่งใดบุ มาจนสิโมงกว่าจั่งมาส่ง ก็เลยออกมาหว่านแหก่อน หว่านได้ก็เอามาใส่อันนี้เลย จริงๆ แล้วหว่านแหได้บาทเดียวนั่นล่ะ ที่ได้หลายขังอยู่นี่ ไอ้สองสามบาทอยู่แต่เช้าๆ นั่น ได้บาทละโลกว่ากับบาทละหกโตเจ็ดโต สองสามบาท ฮอดช่วงสุดท้ายพี่น้อง ก็คือสิบ่ได้เว้าหลายใหญ่ห่างดอก ก็จบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เอาไว้มื้อต่อๆ ไปหรือคลิปต่อไปจั่งมาเบิ่งมาลุ้นกันว่าสิพาพี่พาน้องเฮาหาแบบใดแนวใด ช่วงปลาหาอึดหายาก ได้อยู่บาทละบ่หลาย ได้มองแหน่ หว่านแหนำ มื้อใดมีโอกาสหว่านแห ปลาขึ้นเป็นกลุ่มเป็นหมู่ เฮาก็หว่านแห มื้อใดปลาบ่อนนำหาดนำฝั่งหลายๆ เฮาก็ไล่มองเอา สังเกตเอา ซ่อมเอา ครับ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผู้ที่ติดตามจงอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินกับมันๆ กัน หาเงินหาทองกันร่ำรวยๆ กัน อย่าเจ็บไข้ได้ป่วย อยู่ดีมีแฮงกันเบิดคู่คนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ